นะโมตัสสะมะอาอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอาอุขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่องนักบุญพเนจร ก็เดินทางล่อนเล่พเนจรครับมาตามอัตยภาพครับผมคาถาที่สวดไปเมื่อกี้นี้ก็คือคาถาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านจงช่วยปกปักรักษาครับ เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรว่าคาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติสมาธิได้และคาถาบางคาถาจะสามารถช่วยป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้ครับผม การสวดมนต์ไหว้พระหรือการนั่งสมาธิมันเป็นเรื่องที่ดีหากใคร จะลองไปใช้ดูก็ได้นะครับ สวดมนต์เสร็จปุ๊บนั่งสมาธิแล้วก็จะนอนหลับสบายครับผมครับเป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับผม ครับ ก็เดินทางล่อเล่พเนจรมาครับนักบุญพเนจร ครับ กับคลิปคลิปนี้ผมก็จะเล่าเรื่องราวที่ ประเด็นข่าวคดีของน้องชมพู่นะครับประเด็นดัง แล้วก็วิเคราะห์วิจารณ์ข่าวน้องชมพู่ครับผมเป็นประเด็นดังครับกับคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่หายออกไปจากบ้านสี่วันครับ ก็เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนครับหาพยานหลักฐาน สืบสวนสอบสวนผู้ต้องสงสัยสืบสวนสอบสวนชาวบ้าน แล้วก็เก็บพยานหลักฐานในพื้นที่เกิดเหตุครับรวบรวมพยานหลักฐานนานกันเจ็ด เจ็ดสิบกว่าวันแล้วครับผม ก็ คือสืบสวนสอบสวนไปเรื่อยๆก็จะเข้าสามเดือนแล้วฮะ ก็คดียังเป็นปริศนาอยู่กับคดีของน้องชมพู่ครับ ประเด็นดังของน้องชมพู่ประเด็นนี้เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องตอนนี้นะครับ ตั้งแต่ที่ผมเล่าเรื่องว่าตาชาญพ่อตาของลุงพลนะครับ จะเอาครอบครัวของน้องชมพู่ทั้งหมดคือรวมครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง คือ ไปสาบาน ไปขอสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกนะครับอ่า คือทุกคนไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกแล้วก็ทุกคนได้ไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกแล้ว นะครับ ก็ประเด็นนี้ มันเป็นประเด็นที่ว่าการที่ไปสาบานเนี่ยคือแสดงความจริงใจแสดงความบริสุทธิ์ใจกับคดีของน้องชมพู่เพราะว่าคนในครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ย มีการ แคลงใจกัน โดยเฉพาะแม่น้องชมพู่ออกมาสงสัยลุงพล แล้วก็ลุงพลก็โต้กลับในเรื่องสงสัยครอบครัวของน้องชมพู่ครับ ตัวนี้มันจึงเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าตาชาญเนี่ย ครอบครัวของน้องชมพู่ คือครอบครัวของแม่ชมพู่ครอบครัว ของตาชาญเองนี่แหละครอบครัวใหญ่ทั้งหมดเนี่ยจะให้กลับมารวมใจกันเหมือนเดิม เหมือนกับว่าข่าวที่ออกไปหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ พวกคิดหลายเรื่องนะครับ สังคมก็ควรพิจารณากับเรื่องนี้นะครับสังคมควรพิจารณากับเรื่องนี้ว่าเหตุการณ์ที่เป็นคดีของน้องชมพู่เนี่ยมันเป็นคดีที่เป็นปริศนาเพราะว่า บุคคลในหมู่บ้านเองหรือว่าบุคคลในชุมชนเองเนี่ย ไม่เห็นไม่พบตัวผู้ต้องสงสัยนะครับไม่เห็นผู้ต้องสงสัยที่อุ้มน้องชมพู่ไปนะครับ แล้วก็ คือชาวบ้านทั้งหมดก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ เองมันเป็นพื้นที่ครับ แล้วก็หากว่าไม่มี บุคคลที่เห็นพบผู้ต้องสงสัยคดีของน้องชมพู่ก็ยังเป็นปริศนาอยู่และคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลครับว่า จากคดีเนี่ย มันก็ต้องสืบสวนสอบสวนและก็เอาพยานหลักฐานที่มีอยู่ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์บุคคลที่เห็นผู้ต้องสงสัยสองหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์หลักฐานที่ ตรวจ ดี เอ็น เอ แฝงของแต่ละบุคคล กับคดีของกัน เจ้าหน้าที่ถึงจะออกอนุมัติหมายเรียกใครได้นะครับออกอนุมัติหมายจับใครได้ครับ หลักฐานแต่ละอย่างต้องสอดคล้องกันอ่าแต่ทีนี้เราจะเข้าถึง ตัวที่เป็น ว่าครอบครัว ของแม่น้องชมพู่ คือครอบครัวใหญ่ของตาชาญนะครับ แล้วก็ครอบครัวลุงพลเนี่ย ได้เดินทางไปสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกแล้วตั้งแต่ผมเล่าคลิปที่แล้วของผมไปว่า มีการ นัดกันจะไปสาบานเมื่อทำนาเสร็จเพราะว่าตอนนี้คือนาก็ทำเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วก็นัดกันไปสาบานนะครับ โดยที่ตาชาญน่ะเป็นคนร่างคำสาบาน แล้วก็ รวบรวมครอบครัวทั้งหมดขึ้นไปบนวัดถ้ำภูผาแอกนะครับจากไทม์ไลน์ข่าว ก็ทุกคนก็สาบานครับทุกคนก็พูดคำสาบานไม่ว่าจะเป็นตัวกระแตน้าแตเองแม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่น้าเสริมครับน้าตายอ่าแล้วก็คนในครอบครัวก็พูดคำสาบาน แต่ทีเนี้ยเอ่อไทม์ไลน์ข่าวที่ออกมาเนี่ยลุงพลคือ เป็นเรื่องที่ ผมไม่แน่ใจว่าผมผมคิดไปด้วยหรือเปล่าว่าตัวลุงพลเองเนี่ยเขาแยกไปสาบานสาบานเองต่างหากนะครับ แล้วก็ เขาก็ไม่ดื่มน้ำสาบานก็คือ ตาชาญเนี่ย ได้เอาตัว น้ำเนี่ยมาให้ทุกคนดื่มน้ำสาบานแต่ลุงพลเขาไม่ขอดื่มน้ำสาบานอ่ามันก็เป็นมันก็เป็นแนวคิดส่วนบุคคลของลุงพลนะครับ มันก็เป็นแนวคิดส่วนบุคคลของลุงพลและอีกในหนึ่งเนี่ยตัวลุงพลเอง ตัวลุงพลเองเนี่ยก็ออกไปสาบานเดี่ยวๆ ออกไปสาบานเดี่ยวๆ แต่คิดคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะครับ เอ่อผมบอกให้ฟังก็ได้ว่าเหมือนตัวผมเองเนี่ยหรือหรือมองเป็นเป็นเป็นมุมของทุกคนว่าถ้าเราบริสุทธิ์ใจ เราก็ร่วมสาบานกับเขามันก็เรื่องปกตินะครับเราต้องร่วมสาบานกับเขา เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจหรือจริงใจของเรานะครับกับคดีของน้องชมพู่คือ หากเราไม่ใช่ผู้ที่เกี่ยวข้องในคดี เราเป็นผู้บริสุทธิ์เราก็ต้องยินดีที่จะไปสาบานให้ได้เห็นความชัดเจนว่าเราไม่ได้กระทำเรื่องนี้จริงๆอะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้กลายเป็นว่าลุงพลแยกไปสาบานเองแล้วก็ลุงพลก็ไม่ได้ดื่มน้ำสาบานกับเขาอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลย คือมองดูมันก็แปลกๆอ่ามันก็แปลกๆนะครับเกี่ยวกับของลุงพลเนี่ยมันมันมองดูแปลกๆแล้ว คือ เอาเป็นว่าเขาคงจะมีแนวคิดของเขาเราก็ไม่ได้ว่าอะไรคือเขาคงอ่ะลุงพลอาจจะมีแนวคิดของลุงพล กับคดีที่มันเกิดขึ้นกับคดีที่มันประเด็นเป็นประเด็นดังเนี่ยมันทำให้ คนในสังคมคือจับจ้องว่า คดีนี้จะจบยังไงและบทสรุปจะเป็นยังไง คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลครับว่า เรามองดูเลยว่าภาพความเป็นจริงเนี่ย หลักฐานพยานในคดีของน้องชมพู่เนี่ย ตำรวจก็ออกมาบอกว่ามันไม่เพียงพอ เพราะสืบมาเจ็ดสิบวันแล้ว หลักฐาน พบพิรุธผู้ต้องสงสัยแต่หลักฐานเชื่อมโยงไปไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เคสสาบานของลุงพลเนี่ย คือทุกคนไปสาบานบนวัดถ้ำภูผาแอก แล้วเพราะว่าเขาเชื่อว่าวัดถ้ำภูผาแอกเนี่ยมีหลวงมีหลวงปู่ลิ้นท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ คนในพื้นที่เคารพนับถือ ทีนี้ เคสอย่างลุงพลไปสาบานกลายเป็นว่า ลุงพลสาบานเสร็จ อ่ามาสาบานคนเดียวเสร็จปุ๊บจุดธูปนี่คือไฮไลท์สำคัญครับที่ เออผมก็สงสัยนะครับว่าทำไมลุงพลต้องเอาธูปปักกลับหัวด้วยอย่างที่ไทม์ไลน์ข่าวบอก คือทำไมต้องทำอย่างนั้นครับคือเอาจริงๆแล้วคือการศึกษาศึกษาคือผมเคยศึกษาตำรับตำราพวกเกี่ยวกับการจุดธูปกี่ดอกกี่ดอกนะครับ ธูปกี่ดอกกี่ดอกแล้วก็ผมศึกษาเรื่อง เรื่องธรรมะและเกี่ยวกับเรื่องคือเอาง่ายๆครับ ธรรมะในบ้านเราเนี่ยพระพุทธศาสนาเนี่ยมันก็มีเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของไสยศาสตร์ เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความเชื่อครับ แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมบอกให้ฟังก็ได้ว่าการจุดธูปเนี่ยอย่างเคสลุงพลเนี่ยไปสาบานอ่ะลุงพลแยกออกมาสาบานเองอ่ะไม่เท่าไหร่ครับลุงพลแยกออกมาจากสาบานเองและลุงพลไม่ดื่มน้ำสาบาน อ่าเพราะว่าลุงพลอธิบายว่ากลัวจะมียาทรงยาสั่งในถิ่นความเชื่อโอเคตัวนี้ผมพอเชื่อได้อ่าผมพอเข้าใจในเรื่องเหตุผลนี้นะครับ แต่ไทม์ไลน์ข่าวที่ออกมาเพราะว่านักข่าวก็ประกบกับ ไปกับครอบครัวอะไรประมาณนี้แต่ ให้มองดูให้ดีว่า ถ้าเรามีความบริสุทธิ์ใจหรือจริงใจนะครับเรามีความบริสุทธิ์ใจในคดีหรือจริงใจในคดีของน้องชมพู่ และมี คือ ต้องเข้าใจในเหตุผลว่าแต่ละคนมันคิดไม่เหมือนกันภาพความเป็นจริงอาจจะ บางคนอาจจะเชื่อในคำสาบานบางคนอาจจะเชื่อในคุณงามความดี บางคนอาจจะไม่เชื่อสิ่งนี้ก็ได้ แต่ตัวผมเองนักบุญพเนจร ผมเชื่อในความดีและยึดมั่นในความดีหากตัวผม บริสุทธิ์ใจผมก็ยินดีสาบานและปักธูปครับผมและก็ดื่มน้ำสาบานด้วยครับมันทำได้ตัวนี้แต่ทีนี้ อย่างครอบครัวตาชาญเองก็คืออยากจะรวมครอบครัวว่าให้ครอบครัวเนี่ยกลับมาสมานกันหรืออะไรยังไง กลายเป็นว่า ก็ขึ้นไปสาบานบนถ้ำภูผาแอกนะครับเป็นความเชื่อ ก็พอสาบานไปเสร็จพูดทุกคนในครอบครัวสาบานพูดคำสาบานแต่ลุงพลแก ก็ออกไปสาบานเองคนเดียว แล้วก็ตอนจุดธูปเนี่ยลุงพลปักธูปกลับหัวครับ คิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลครับ การปักธูปกลับหัวอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องการปักธูปกลับหัวให้ฟังนะครับใครก็ช่างที่ว่ามีเรื่องราวหรือมีอะไรต่อกัน แล้วอ่าไปปักธูปกลับหัวพิธีงาน ฌาปนกิจศพ แล้วก็ไปปักธูปกลับหัว กับ ฟ้าดินหรืออะไรต่างๆเนี่ยอย่างถ้าเป็นคำสาบานถ้าปักธูปกลับหัวก็แสดงว่าไม่ขอสาบานครับผม ไม่ขอสาบานกับเรื่องนี้ อ่าคือการปักธูปกลับหัวเนี่ย ผมจะบอกให้ฟังก็ได้ว่าควันธูปเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ในพระพุทธศาสนานี่ควันธูปเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก็ได้คือผมเป็นคนศึกษาเกี่ยวกับวิชาความเชื่อแล้วก็ผมเชื่อเรื่องราวคุณงามความดีเชื่อในเรื่องพระพุทธศาสนา ควันธูปเนี่ยเมื่อไหร่ควันธูปเนี่ยเวลาเราปักเนี่ยควันธูปมันลอยขึ้นไปบนชั้นฟ้าเนี่ย คือ หลักความเชื่อจริงๆว่าเทวดาท่านมองอยู่ครับ ควันธูปขึ้นไปการบนบานศาลกล่าวด้วยดวงเกิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยเทวดาท่านมองอยู่การจะไป จุดธูปขอนั่นขอนี่ เขาเรียกว่าสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะฮะ คือการไปปักธูปอะไรต่างๆไม่ได้แต่นี่ลุงพลเนี่ย จากไทม์ไลน์ข่าวนะครับผมเอาจากข่าวมาวิเคราะห์วิเคราะห์วิจารณ์ คือลุงพลเนี่ยจุดธูปและปักธูปกลับหัว คือถ้าผมเป็นผมมองนะความรู้สึกผมเอ้ยมันยังไงยังไงอยู่เนี่ยคือมันแปลกๆนะฮะมันแปลกๆเรื่องตัวนี้มันแปลกๆคือทำไมลุงพลต้องปักธูปกลับหัวด้วย หรือว่าลุงพลไม่อยากสาบานหรือว่าลุงพลกลับคำสาบานอ่า คือสิ่งที่พูดไปถ้าควันธูปไม่ได้ขึ้นบนชั้นฟ้า ผมบอกให้ฟังก็ได้ มันเป็นแค่คำพูดลอยๆครับมันไม่ได้ เอ่อเชื่อสักความจริงเท่าไหร่ คือ ตอนนี้ ทีมลุงพลก็ต้องคิดแล้วครับถ้าเป็นคนดูไทม์ไลน์ข่าวใครที่เป็นทีมลุงพลเอาไปง่ายๆคือกับคดีนี้ ตัวผมเองอ่านักบุญพเนจรเนี่ยวิเคราะห์ข่าววิจารณ์ข่าว แล้วก็ประเด็นดังคดีน้องชมพู่เนี่ยมานานแล้วแต่ผมก็ยังไม่ได้ ปักใจว่าไปเชื่อว่าใครเป็นเป็นผู้ก่อเหตุในคดีนี้นะครับให้ท่านผู้ชมในสังคมพิจารณาพิเคราะห์ดีๆนะครับว่ามันยังไม่มีใครเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นะครับ แต่ทุกคนมีสิทธิ์จะคิดได้อ่าทุกคนมีสิทธิ์จะคิดได้ในสังคมมันเรื่องปกติแต่ทีนี้การแสดงความบริสุทธิ์ใจเนี่ยเราก็ต้องแสดงให้เห็นให้ชัดเจนว่าให้คนในสังคมรับรู้ว่าเอ้ยเราบริสุทธิ์ใจนะ กับคดีของน้องชมพู่ คือเราต้องแสดงตัวตนที่เราเป็นอยู่ให้คนได้เห็นอะไรประมาณนี้แต่ทีเนี้ยอย่างเคสการไปสาบานหรือออกไปสาบานที่ตาชาญรวมคนในครอบครัวออกไปสาบานเนี่ย พูดอย่างเป็นเหตุเป็นผลครับ ลุงพลไปปักธูปกลับหัวอย่างเงี้ยมัน คือก็เหมือนไม่ได้สาบานละครับ แล้ว คือมันก็เหมือนให้มองว่ามันคือยังไงอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ คนเรามันมันขึ้นอยู่กับหากเราบริสุทธิ์ใจหรือจริงใจกับผู้อื่นสิ่งที่มันไม่เหนือบากกว่ามันก็สามารถทำได้ครับ มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราเองต้องมองดูความรู้สึกของแต่ละคน เหตุผลง่ายๆครับ ที่ตาชาญรวมครอบครัวไปสาบานบนวัดถ้ำภูผาแอกนี้ ก็คือว่าตาชาญอยากจะรวมครอบครัวครับได้ให้ครอบครัวคนในครอบครัวแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อกันและกันและคนที่แสดงความบริสุทธิ์ใจต่อกันและกันเนี่ยมันจะรู้สึกดีและอะไรบางอย่างมันก็จะดีขึ้นครับ แต่กับคดีน้องชมพู่ก็ต้องเข้าใจครับคดียังเป็นปริศนาอยู่และคดีนี้มัน ง่ายๆก็เหมือนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกแล้วครับตั้งไว้สองประเด็นประเด็นที่หนึ่งคือประเด็นที่มีคนอุ้มน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วอุ้มร่างน้องไปซ่อนไว้พอลับตาคนคนอุ้มขึ้นไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟครับประเด็นที่สองก็คือว่าประเด็นที่น้องชมพู่เนี่ยเดินลัดเลาะจากเส้นทางจากบ้านเนี่ยขึ้นภูเหล็กไฟไปเองนะครับคดีนี้จึงยังเป็นปริศนาและก็ ยังหาคำตอบได้ยากครับ การหาคำตอบเนี่ยมันไม่ใช่หาคำตอบโดยที่เรา สันนิษฐานหรือเรามองในภาพข่าวให้วิเคราะห์ดูให้ดีนะครับแต่ละข่าวที่เอาออกมาเราต้องวิเคราะห์ความเป็นจริงเรามองภาพข่าวเนี่ยเรามองด้วยความรู้สึกที่ว่าเออเราอยากจะฟังข่าวนะเราอยากจะอะไร เราก็สันนิษฐานได้กับคดีครับคือคนในสังคมสันนิษฐานได้กับคดีน้องชมพู่แต่จะไปลงลึกในรายละเอียดไม่ได้ครับคดีนี้มันเป็นปริศนาเพราะว่าหลักฐานเนี่ยมันมีไม่เพียงพอนะฮะหลักฐานที่สำคัญจริงๆมันมันไม่ได้เพียงพอกับคดี คน ที่อยากรู้เรื่องราวคดีของน้องชมพู่จริงๆมัน คือคนก็ติดตามนะครับเพราะเด็กหายไปทั้งคนคนก็ติดตามคนในสังคมก็อยากจะรู้แต่ในเมื่อหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์หลักฐานพยานบุคคลหลักฐานต่างๆมันไม่เพียงพอ ก็จะทำยังไงได้ครับ อ่ะ ที่อยากเป็นเหตุเป็นผลนะฮะว่า เราก็ต้องเอาความ ความคิดของเราเนี่ยใส่เข้าไปด้วยกับเหตุและผล ไม่ใช่เราจะไปเชื่อทางใดทางหนึ่ง เราก็ต้องพิเคราะห์พิจารณาให้ดีนะครับ ทีนี้กับคดีของน้องชมพู่เนี่ย การไปสาบานที่เป็นไทม์ไลน์ข่าวที่เกิดขึ้นการไปสาบานของลุงพลการไปสาบานของครอบครัวน้องชมพู่ คนในครอบครัว ชมพู่เองครอบครัวลุงพลเอง ก็แสดงความบริสุทธิ์ใจแหละครับการสาบาน แต่ เคสที่ลุงพลเนี่ย ไม่สาบานร่วมกับคนอื่นและไม่ร่วมดื่มน้ำสาบานเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ฮะ ตัวนี้มันมันมองได้ว่าเออเราเลือกจะทำก็ได้หรือเลือกไม่ทำก็ได้ แต่หลักที่ลุงพลที่ไทม์ไลน์ข่าวนะครับผมจับจากไทม์ไลน์ข่าวที่เป็นประเด็นออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนี่ก็คือลุงพลปักธูปกลับหัว ลุงพลไปปักธูปคือการจุดธูปหรือสาบานหรือควันธูปเนี่ยมันสำคัญมากแต่ถ้าเมื่อไหร่ปักธูปกลับหัวควันธูปไม่ได้ขึ้นบนฟากฟ้าไม่ได้ขึ้นขึ้นไปชั้นเทวดา ท่านก็ไม่ได้ถือว่าลุงพลสาบานครับ หรืออีกในหนึ่งปักธูปกลับหัวเนี่ยก็คือการกลับคำสาบาน เป็นความเชื่อในตำรามีบันทึกไว้ครับในตำรามีบันทึกไว้การกลับธูปแต่ละอย่างเนี่ยมันจะบอกว่า เพื่อต้องการสิ่งใดและเลือกสิ่งใดอะไรประมาณนี้ คือ บอกได้ง่ายครับว่าการแสดงความบริสุทธิ์ใจ หรือไม่บริสุทธิ์ใจเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ การกระทำของแต่ละคนครับ หลักความจริงเนี่ยมันก็มีหลักแห่งความจริงครับหลักความเชื่อมันก็มีแห่งหลักความเชื่อ ความเชื่อหรือความปรารถนาดีเนี่ยมันไม่ได้บอกไปบอกใครได้นะฮะ เหมือนพระพุทธเจ้าท่านเคยบอก อ่ามันเป็นคำ มันเป็นสิ่งที่เอ่อ คือเอาไม่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าฮะอ่ามันเป็น ความแนวแนวคิดที่ผมคิดหรือว่าเป็นจินตนาการของผม มันมีครั้งหนึ่งที่ผม ได้ ไปในจินตนาการ ก็คือว่า ผมได้ไปที่ที่หนึ่ง เอ่อผมเรียกว่า ท่านผู้มีบุญแล้วกันครับท่านผู้มีบุญท่านก็ได้บอกกับผมว่าการที่เรามีธรรมะในใจเรามี ความดีในใจมันเป็นเรื่องที่ดี ท่านท่านไปสอนธรรมะผู้อื่นได้ ท่านไปบอกธรรมะผู้อื่นได้ แต่ท่านอย่าได้หวังว่าผู้อื่นจะเชื่อธรรมะที่ท่านบอก มีเพียงตัวเราเท่านั้นที่มีจิตใจดีงามและระลึกถึงความดี มันก็ดีแล้วแต่หากมีธรรมะในใจ หรืออยากบอกธรรมะผู้อื่น ไปบอกธรรมะผู้อื่น หรือไปแนะนำธรรมะผู้อื่นอย่าได้หวังว่าผู้นั้นจะเชื่อในธรรมะที่ท่านบอก จงตั้งมั่นแห่งความดีด้วยตัวเองจงระลึกถึงแต่ความดีอย่างน้อยๆท่านก็ได้ทำดีแล้วคนหนึ่ง จงคิดเป็นเหตุเป็นผลนะครับ คนเราเกิดมา ล้วนแล้วแต่ต้องการอะไรให้ตัวเองเป็นนึกในใจนะฮะให้ตัวเองเป็นนึกในใจว่าคนเราเกิดมาล้วนแล้วแต่ต้องการอะไรสองให้มองดูภาพความเป็นจริงว่าเราอยู่เราอยู่กับสังคมนี้เราอยู่ไปเพื่ออะไรแล้วเราทำเพื่ออะไร เป้าหมายทุกอย่างต่อให้มันประสบความสำเร็จแค่ไหนมันไม่เท่ากับความดีที่เราตั้งมั่นที่จะทำครับผม จงระลึกถึงในความดีจงเชื่อในความดีที่ตัวเองมีอยู่และจงเชื่อว่าตัวเองบริสุทธิ์ใจที่จะทำดีครับผม อ่ะ ขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ YouTube ช่องนักบุญพเนจรครับยอด Subscribe ทุกยอด Subscribe ที่ท่านให้มา ถ้ารายได้ดีหรืออะไรยังไง บุญนี้จะส่งผลถึงท่านเพราะว่านักบุญพเนจร สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะแบ่งไปเพื่อช่วยเหลือคนอื่นด้วยไม่ใช่ได้เงินมาแล้วเก็บไว้คือถ้าผมมีรายได้ ผมมีค่าเดินทางผมเดินทางไปพาทำบุญหรืออะไรต่างๆผมมีรายได้ผมก็จะหัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่รายได้ที่ผมมีทำบุญช่วยเหลือเด็กบ้างช่วยนู่นช่วยนี่บ้างทำได้เท่าที่ทำได้กำลังเท่าที่มีครับผม ขอให้ทุกท่านจงเจริญและมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปครับนะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงมาเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ